สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะพามาดูนะครับกับเฉลยนะครับของเกมลากเส้น abc นะครับก็มันจะมีวิธีการเฉลยสองแบบนะครับแบบแรกนะครับอ่าเรามาเริ่มกันเลยนะครับเราก็ลากจาก A ตรงนี้นะครับปุ๊บอ่าตรงนี้จะมา A ตรงนี้นะครับปุ๊บปุ๊บข้างบนปุ๊บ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 อ่ามาตรงนี้นะครับปุ๊บอ่ะคราวนี้ตรง B นะครับ B นะครับเราก็ลากจากข้างล่างนะครับมาปุ๊บอ่าออกมาปุ๊บปุ๊บครับโอ้มคอมานะครับนี่จะมา B ตรงนี้ แล้วก็จาก C นะครับเราก็ลากนะครับจากข้างบน C ตรงนี้นะครับมาปุ๊บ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 อ่า ตึ๊ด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 อ่ามาอย่างนี้นะครับปึ๊บโค้ง อ่ะให้มาโดน C ตัวนี้ อ่ะเห็นไหมครับมันก็จะได้แล้วนะครับแต่ว่ามันก็จะมีวิธีการเฉลยแบบที่สองนะก็คือว่าใช้วิธีการนะครับลากเส้นนะครับจากข้างบนหัวของ A B แล้วก็ C ทั้งหมดนะครับคราวนี้เราวงหัวทั้งหมดนะครับก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเกิดเราต้องการเริ่มต้นจากบนหัวทั้งหมดนะครับอ่ะลากเส้นจาก A มานะครับปึ๊บ A A จ้า A ตึ๊ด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  อ่ามาตรงนี้นะครับปึ๊บอ่ามันก็จะลงหัวตรงนี้นะครับคราวนี้ B ครับเราก็ลากจาก B นะครับจากตรงหัวนะครับมาตึ๊ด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 นี่ครับ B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  ตึ๊ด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 อ่ามาลงหัวตรงนี้นะครับปึ๊บอ่าได้แล้วแล้วคราวนี้ครับ C นะครับเราก็ลากมาปึ๊บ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 อ่าระวังตรงนี้นิดนึงตึ๊ดตึ๊ดอ่าตึ๊ดอ่ะเห็นไหมครับก็จะมีวิธีการเฉลยอยู่สองแบบนะครับก็คือ A B แล้วก็ C นะครับผมนี่ได้เหมือนกันนะครับทั้งสองอย่างนะครับปึ๊บตรงนี้แล้วก็อย่างนี้นะครับได้สองอย่างเหมือนกันโอเคครับเดี๋ยวเราจบคลิปนี้เป็นเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ